สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีนะครับ ทางสวนจัดเตรียมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เตรียมจัดส่งนะครับ ให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ อยากได้ท่อนพันธุ์ไปลงปลูกวันนี้ทางสวนจัดเตรียม จัดส่งให้เลยนะครับ ท่อนพันธุ์ค่อนข้างที่จะ สวยนะครับอวบ นะครับถ้าปลูกในสภาพดินดีน้ำดีนะครับ ก็จะ ทรงพุ่มสวยนะครับใบจะ สวยเลย ชุดนี้นะครับ สามถึงสี่ เดือนนะครับ นะครับทางสวนจะ ทำการตัด นะครับ เป็นท่อนพันธุ์ปลูกจะส่งให้กับพี่ๆนะครับ ระยะ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะครับยังไม่เหมาะที่จะนำมาเป็นท่อนพันธุ์เพราะว่าท่อนยังอ่อนนะครับ และน้ำในลำยังเยอะ นะครับเหมาะที่จะตัดเลี้ยงสัตว์นะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนแรก สำหรับชุดนี้นะครับจะทำการจัดส่ง ให้กับ บ้านตาเกตคุ้มตะวันตกนะครับตำบลตาเกต อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับท่อนพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์นะครับแล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับ